ในวันฝนตกอยากพาครอบครัวมาเที่ยว ยอมรับสภาพวันนี้ถึงลำพูนแล้วครับกระเดจะไปฮับไกด์ ไกด์กิติมศักดิ์ รออยู่ที่อำเภอลี เดี๋ยวเจอกันนะครับ สวัสดี ทางขึ้นสักการะพระธาตุอินแขวน นี่กำลังเดินขึ้น เราก็ต้องมาช่วยกันขนทรายขึ้นไปนิดหน่อย ทีนี้ถึงแม้ฝนจะตกก็ไม่ใช่อุปสรรค สำหรับสองสาว และหนึ่งหนุ่ม ที่ตามเราขึ้นมาด้วย มาแล้ว ฝนตกไม่ใช่อุปสรรคในการเดินทางครับ เดินทางมาถึงแล้วครับ พระธาตุ อินแขวน จังหวัดลำพูน อยู่ เหนือ ดอยป่าชุมชนบ้านน้ำพุผมไม่รู้เหมือนกันว่าฮ้องดอยอะไรอย่างแต่ว่า เดินทางมาถึงแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะครับ ว่าเราสลับไปดูสาวๆที่เดินทางมาถึงแล้วเหมือนกัน นะครับ ไม่ได้สาวๆเหนื่อยไหม บรรยากาศรอบๆ นี่ช่วยกันขนทรายมาวางตรงนี้ สาธุอนุโมโทมิ นี่คือพระธาตุอินแขวน จังหวัดลำพูน เป็นก้อนหินวางซ้อนอยู่บนก้อนหินอันนี้ อยู่เหนือ มีภูเขาล้อมรอบ ตรงนี้ พระบาท พระพุทธบาท คนเดินกันเต็มเลยนะครับ
ทางพระธาตุลำปางหลวงเนี่ย คนละอย่างกันกับเส้นนี้ มันทูริสต์ แล้วอย่าไปอินสเปคชั่น
แก่งก้อ บริเวณทะเลสาบแม่น้ำปิง เหนือเขื่อนภูมิพลในเขตจังหวัดลำพูน ตอนนี้น้ำขึ้นสูง มีเรือนแพบริการก็เป็นจุดที่น่าสนใจอันหนึ่ง สำหรับเพื่อนๆ ใครที่สนใจจะมาเที่ยว ก็ลองมาดูได้ มีเรือนแพ ด้านนี้ อันนี้จะเป็นที่ล่องแพ มีเรือนแพบริการอยู่หลายหลัง นั่งกินข้าวกินอะไรได้ แต่ชอบป้าย ป้ายมันเขียนบอกว่าห้ามกินเหล้า ถ้าคิดจะมาเปลี่ยนสถานที่กินเหล้า กรุณาไปที่อื่น ชอบจริงๆ เลย นี่เป็นบริการล่องแพ อันนี้เหนือทะเลสาบ เขื่อนภูมิพล แต่ว่าตรงนี้เป็นช่วง ที่ผ่านจังหวัดลำพูนนะครับ ก็น่าสนใจอยู่ สวยๆ บรรยากาศดีครับ สีครามตัดกับสีเขียว และสายน้ำ พร้อมกับแพหลังสีแดง ท่ามกลางหมู่แมกไม้สีเขียว เราเห็นสายน้ำสีขาวๆไหลลงมาจาก ร่องดอย ตกสู่พื้นล่างนั่นคือน้ำตกก้อหลวง เสียดายฝนตกเมื่อคืน วันนี้เลยเห็นเป็นคาปูชิโน่นะ waterfall ไม่ใช่ Umbrella Waterfall เสร็จแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ นั่นโดนมาถึงแล้วขอเดินเข้าไปชมหน่อย ครับเดินตามทางลงมา เห็นน้ำตกใหญ่อยู่ข้างหน้า เดินสบายครับ ไม่มีปัญหาอะไร แล้วเราก็จะมาเจอ น้ำตก ตาดสะดอ แล้วเราจะไปยังไง ขอดูอีกที นี่คือน้ำตกแห่งแรก น้ำตกตาดสะดอ ที่เรามาเห็นนะครับ เสียดายอย่างเดียวครับวันนี้ มันเป็นคาปูชิโน่ waterfall ไปแล้ว ซึ่งปกติเราจะเห็นแก่งสีเขียว เพราะว่าเป็น น้ำจากไหลจากเทือกเขาหินปูนลงมา แต่ว่าถือว่าสวยอยู่นะครับ หลังจากด้านต้นเดินทางมา 500 เมตร ขึ้นเดินเอาเหนื่อยเล็กน้อยนะครับ เราก็จะมาถึงจุดตรงนี้ จุดสิ้นสุด ของทางเดิน จากลานจอดรถ 500 เมตร เสียงธรรมชาติร่ำร้องเรียกหา ซาซา จุดสายน้ำไหลลงกระทบลำธาร น่าสนใจ สายน้ำวันนี้ไหลแรงมาก น่าสนใจ น่าสนใจครับ ก็เป็นพื้นที่ปิกนิกได้ สำหรับครอบครัว โอเค หน้าผา สีสง่า กับสายน้ำลำธารข้างล่าง ถึงแม้ไม่เป็นสีเขียวมรกตอย่างที่คาดหวังไว้ แต่ก็ดีใจที่ได้มาเยือน สายน้ำที่คนรักกาแฟคงต้องชอบ คาปูชิโน่ ยินดีครับท่าน คาปูชิโน่ สายใหญ่ แห่ง อุทยานแห่งชาติแม่ปิง น้ำตกพ่อหลวง